ออกจากบ้านคุณตาเราก็แวะบ้านคุณยาย วันนี้คุณยายได้กินข้าวแล้วนะคะ คุณยายไม่หิว คุณยายไม่หิวนะคะ อิ่มละแม่นบ่ อุ้ย หน้าตาสดใส วันนี้คุณยายได้กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็จะมาทำการวัดความดันให้คุณยายนะคะ เออ ล้างติละมือน่ะ ล้างเลย วันนี้คุณยายอิ่มแล้ว หน้าตาสดใสมากเลยนะคะ
เฮ็ดหยัง ไปเล็บก็บ่เข้า หนีบตับตับก็บ่เข้า หนีบมือเจ้าของ มันไม่หนีบหัวแม่มึงแล้ว เออ คุณหมอเอ้ย ขอให้เจ้ามีอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
สาธุ
ให้เจ้าร่ำร่ำรวยรวย ขอให้เจ้าถืกหวยรางวัลที่ 1 เด้อนาง
สาธุ สมพรปากยายให้ถืกแน่